Chain headshot. Chain headshot.
Yeah, it's that Z super no Shima flow. Yeah, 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 yeah. It's that Z super.
แจ็คแม่อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากกูจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่ควยเลยสัตว์ยัดแม่ทำฟงทำเฟี้ยวดูกูตบมึงเลี้ยวเลยคำพูดแม่งโคตรสะทุนอวดเก่งอวดเบ่งดูกูจับมึงเคี้ยวเลยการศึกษากูว่าก็ดีแต่ดิ้นพ่อกูนี่มันไม่เฟี้ยวเลยยัดแม่มันคนละรุ่นมึงช่วยดูด้วยเดี๋ยวกูดีดกระเจียวเลยตอนที่กูฟิปให้มึงเข้ามาฟังคำกูไม่โคตรจะฮิตให้มึงเข้ามาจำฟังรามกูสักนิดเอาไว้ให้แม่มึงฟังจำไว้อีกสักตีดชื่อกูแทนทำอยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากกูจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากกูจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่
ตอนที่มึงแรปมึงบอกว่าเพลงดิคำกูแนะนำมึงควรจะคิดคิดนี่ NT มามึงควรจะชิดชิดลำมึงกระจอกไม่ได้ครึ่งกูสักนิดพวกมึงกะโหลกมึงยังกระโปงกู number one แต่พวกมึงแม่งที่โลมึงมันยังกากมีแต่ขี้ปากกลัวของจริงแต่พวกมึงแม่งจะจากมากับทันทำและบัดดี้มึงดีตรงไหนช่วยบอกกูให้รู้สิมึงอาจจะความโนกันกระทำกูนั้นยังแรปและกูรันกันทุกวันกูไม่สนมึงหรอกมึงแค่พวกกระจอกเอาเวลาที่พวกมึงพิมพ์แนะนำกลับบ้านไปตีดอกคุยตอนที่กูสดมึงยังจำและยังจดพิมพ์กันจังเหมือนมึงสดระวังนะกลายเป็นศพพ่อแม่มึงก็คงสลดตอนที่มึงเรียนทำไมไม่จบไม่ต้องมาพิมพ์กันแน่กันแหน่ไม่ต้องตอแหลเดี๋ยวตบสลบเว้ย
อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่ง
Chain headshot. Win. Chain headshot.